พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช ปาจิตตีวรรคที่หกสุราปานวรรค ว่าด้วยดื่มสุรา ปาจิตตีสุราปานวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตีในเพราะดื่มสุราเมรัย เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุดื่มน้ำเมาต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าสุราได้แก่น้ำเมาที่กลั่นแล้วโดยกลั่นให้มีรสเมาด้วยการหมักแป้งเชื้อราแล้วกลั่นตามกรรมวิธีจนได้น้ำเมาตามที่ต้องการ หรือน้ำเมาที่ผสมด้วยเครื่องปรุง หรือสุราที่ทำด้วยแป้งที่ทำด้วยขนมที่ทำด้วยข้าวสุกเป็นต้น คำว่าเมรัยได้แก่น้ำเมาที่เกิดจากการหมักหรือแช่หรือน้ำเมาที่ไม่ได้กลั่นเหมือนสุรา หรือน้ำหมักดองผลไม้น้ำผักดองน้ำผึ้งน้ำผักดองน้ำอ้อยงบหรือน้ำอันมีรสหวานตามธรรมชาติเช่นน้ำตาลสดที่เขาปรุงขึ้นด้วยเครื่องปรุงพิเศษเมื่อล่วงเวลาไปรสหวานนั้นก็จะกลายเป็นรสเมา ภิกษุดื่มน้ำเมาสองอย่างคือสุราหรือเมรัยนี้ จะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็ตามเป็นอาบัติ ของมึนเมาตามปกติในปัจจุบันเช่นกัญชาฝิ่นเฮโรอีนยาเสพติดอื่นๆที่ผิดกฎหมาย ท่านสงเคราะห์เข้าในสิกขาบทนี้ เมื่อภิกษุสูบหรือฉีดเข้าไปในร่างกายเป็นอาบัติและมีโทษทางบ้านเมืองตามกฎหมาย ของที่ไม่ใช่น้ำเมาแต่มีสีกลิ่นรสเหมือนน้ำเมาเช่นยาดองบางอย่างไม่เป็นอาบัติ น้ำเมาที่เขาเจือลงในแกงในเนื้อหรือในของอื่นเพื่อให้ชูรสหรือกันเสียไม่ถึงกับทำให้เมา ฉันหรือดื่มของนั้นไม่เป็นอาบัติ แต่ถ้าจงใจเจือหรือผสมลงไปโดยเจตนาเพื่อให้เกิดความเมาเป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อมิให้ภิกษุเป็นนักดื่มสุราเหมือนคฤหัสถ์เป็นการป้องกันภิกษุมิให้เมาเสียสติ อันเป็นกิริยาไม่สมควร ทำให้หมดยางอายไม่มีความเคารพยำเกรงในผู้ใดแม้จะเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ และเพื่อประกาศให้รู้ว่าแม้มิได้ดื่มสุราก็สามารถดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุขและบรรลุธรรมได้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุดื่มน้ำที่มีสีกลิ่นรสเหมือนน้ำเมาแต่ไม่ใช่น้ำเมา สอง ภิกษุดื่มน้ำเมาที่เจืออยู่ในแกง สาม ภิกษุดื่มน้ำเมาที่เจืออยู่ในเนื้อ สี่ ภิกษุดื่มน้ำเมาที่เจืออยู่ในน้ำมัน ห้า ภิกษุดื่มน้ำอ้อยที่ดองมะขามป้อม หก ภิกษุดื่มยาดองอริ t ะ คือยาดองชนิดหนึ่งซึ่งดองด้วยมะขามป้อมมีสีกลิ่นและรสคล้ายน้ำเมาซึ่งไม่ใช่น้ำเมา เจ็ด ภิกษุผู้วิกลจริต แปด ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พระสาคตะ ปาจิตตีสุราปานวรรคสิกขาบทที่สอง คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตี ในเพราะใช้นิ้วมือจี้ เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุจี้ภิกษุต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ ภิกษุใช้นิ้วมือจี้ภิกษุด้วยกันด้วยต้องการให้ภิกษุนั้นหัวเราะเป็นการล้อเล่นหรือหยอกเย้าเพื่อความสนุกเป็นกิริยาไม่สมควรเป็นอาบัติในเพราะเหตุนี้ แต่ในกรณีที่ไปถูกต้องตัวของภิกษุผู้เป็นโรคนี้โดยไม่รู้หรือไม่เจตนา ทำให้ภิกษุนั้นเกิดจักจี้หัวเราะขึ้นมาไม่เป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุหยอกล้อกันเล่นจนเกินเลยทำให้ภิกษุที่เป็นโรคบ้าจี้หรือผู้ถูกจี้แสดงอาการสะดุ้งดิ้นรนหรือหัวเราะกระดิกกระเดี้ยไปโดยอัตโนมัติอันอาจทำให้หายใจไม่ทันแล้วถึงมรณภาพได้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุไม่ประสงค์จะให้หัวเราะไปถูกต้องเข้าเมื่อมีกิจที่จำเป็น สอง ภิกษุผู้วิกลจริต สาม ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะ ได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีสุราปานวรรคสิกขาบทที่สาม คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตี ในเพราะการเล่นน้ำ เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุว่ายน้ำเล่นต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าเล่นน้ำได้แก่ลงไปในน้ำลึกพ้นข้อเท้าขึ้นไปโดยมีความประสงค์จะรื่นเริงแล้วดำลงก็ดีผุดขึ้นก็ดีว่ายไปก็ดีชื่อว่าเล่นน้ำถ้ามีความจำเป็นไม่ประสงค์จะเล่นน้ำลงไปในน้ำดำผุดดำว่ายเพื่องมหาของที่ตกลงไปในน้ำหรือต้องการจะข้ามฟากโดยไม่มีทางอื่นหรือในคราวมีอันตรายอย่างนี้ไม่เป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุหาความสนุกแก่ตนจนเกินเหตุหรืออ้างเหตุว่าต้องการออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้แข็งแรงและเป็นการป้องกันมิให้ชาวบ้านตำหนิโพลธนาว่าทำไม่เหมาะไม่ควร อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุไม่ประสงค์จะเล่น เมื่อมีกิจจำเป็นลงในน้ำแล้วดำลงก็ดีผุดขึ้นก็ดีว่ายไปก็ดี สอง ภิกษุจะข้ามฟาก ดำลงก็ดีผุดขึ้นก็ดีว่ายไปก็ดี สาม ภิกษุว่ายในคราวมีอันตราย สี่ ภิกษุผู้วิกลจริต ห้า ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกัมมิกะ ได้แก่พวกภิกษุสัตตระสวัคคี ปาจิตตีสุราปานวรรคสิกขาบทที่สี่ คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตี ในเพราะความไม่เอื้อเฟื้อ เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุแสดงความไม่เอื้อเฟื้อในวินัยต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าไม่เอื้อเฟื้อ คือไม่เอาใจใส่ไม่สนใจไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติ ในพระวินัยท่านแยกความไม่เอื้อเฟื้อไว้สองอย่างคือ หนึ่ง ความไม่เอื้อเฟื้อในบุคคล คือเมื่อภิกษุอื่นว่ากล่าวตักเตือนด้วยเจตนาดีโดยถูกต้องกลับดูถูกภิกษุนั้นหรือไม่สนใจฟังหรือโต้แย้งโดยไม่เคารพนับถือ สอง ความไม่เอื้อเฟื้อในธรรม คือเมื่อมีภิกษุอื่นว่ากล่าวตักเตือนโดยชอบธรรมโดยชอบวินัย กลับพูดกระทบธรรมวินัยว่า ธรรมไฉนธรรมวินัยข้อนี้ จึงจะสูญหายอันตรธานไปเสียเป็นต้น แล้วไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามธรรมตามวินัย ประพฤติไม่เอื้อเฟื้ออย่างนี้ ย่อมต้องอาบัติปาจิตตีย์ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อมิให้ภิกษุเป็นผู้ดื้อดึง ได้รับคำแนะนำตักเตือนแล้ว ให้มีความเคารพยำเกรงผู้แนะนำ ไม่ดูถูกดูหมิ่นหรือเหยียดหยามผู้แนะนำ และเพื่อให้ถือปฏิบัติตามธรรมวินัยเป็นประมาณ อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุกล่าวชี้เหตุว่าอาจารย์ทั้งหลายของพวกกระผมเรียนมาอย่างนี้สอบถามมาอย่างนี้ สอง ภิกษุผู้วิกลจริต สาม ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พระฉันนะ ปาจิตตีย์ สุราปานวรรคสิกขาบทที่ห้า คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดหลอกให้ภิกษุกลัวเป็นปาจิตตีย์ เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุหลอนภิกษุให้กลัวผีต้องปาจิตตีย์ อธิบายความโดยย่อ คำว่าหลอกให้กลัว ได้แก่การแสดงกิริยาอาการ การนำรูปเสียงเป็นต้นมาให้ดู และการพูดถึงสิ่งหรือเรื่องต่างๆโดยต้องการให้ภิกษุอื่นตกใจเกิดความกลัวเช่นกลัวผีกลัวโจรกลัวสัตว์ร้ายกลัวอันตรายต่างๆตามที่ได้เห็นหรือได้ฟัง การแสดงและการพูดอย่างนั้นภิกษุอื่นเห็นแล้วฟังแล้วจะกลัวหรือไม่กลัวตามเจตนาผู้แสดงผู้พูดก็ตามเป็นอาบัติ แต่ในกรณีที่ผู้แสดงอาการหรือพูดอย่างนั้นโดยไม่มีเจตนาจะหลอกให้กลัวหรือให้ตกใจแต่ภิกษุอื่นกลัวและตกใจไปเองไม่เป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อไม่ให้ภิกษุกลั่นแกล้งหรือทำร้ายภิกษุอื่นโดยจงใจหลอกให้กลัวให้ตกใจด้วยความสนุกหรือหยอกเย้าเล่น เพราะการแสดงอาการและการพูดเช่นนั้นทำให้ภิกษุอื่นเชื่อและตกใจหรือกลัวได้ เมื่อเกิดอาการอย่างนั้นก็ไม่กล้าที่จะไปหรือทำอะไรได้ตามลำพัง อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุไม่มุ่งให้กลัวนำรูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีโผฏฐัพพะก็ดีเข้าไปใกล้ๆหรือบอกเล่าถึงทางกันดารเพราะโจรทางกันดารเพราะสัตว์ร้ายทางกันดารเพราะปี